คนรวยกับคนจนต่างกันที่ความกล้า กล้า เออฉันก็กล้าอยู่นี่ กล้าอะไรเหรอ ไม่ได้หมายถึงว่าต่อยตีกับคนอื่น แต่กล้าในที่นี้คือกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองสู่ความสำเร็จ เช่น กล้าเปลี่ยนงาน กล้าลงทุน กล้าเรียนสิ่งใหม่ๆ เพราะสิ่งที่คุณทำอยู่นี้มันจะพัฒนาตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นคนสำเร็จเพื่อเป้าหมายเพื่อความสำเร็จฉันจะกล้าเปลี่ยนเสมอครับ และทำไมคนหลายคนเป็นคนที่ไม่กล้ารู้ไหมครับ ก็เพราะว่าเขาหักหลังตัวเขาเองบ่อยๆครับคำว่าหักหลังหมายถึงอะไรอ่ะปีใหม่ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะต้องท่องศัพท์วันละยี่สิบคำวันรุ่งขึ้นคุณเปลี่ยนแปลงครับคุณเปลี่ยนใจครับคุณบอกว่าฉันจะออกกำลังกายตั้งแต่พรุ่งนี้ไปคุณเปลี่ยนใจครับฉันบอกว่าฉันจะเลิกบุหรี่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปคุณเปลี่ยนใจครับเมื่อคุณเปลี่ยนใจคุณหักหลังตัวคุณเองเมื่อหักหลังตัวคุณเองคุณจะไม่เชื่อตัวคุณเองอีกต่อไปนั่นคือนิสัยครับเมื่อไม่เชื่อตัวเราเองต่อไปในที่สุดคุณจะไม่เชื่อคนอื่นด้วยครับเมื่อไม่เชื่อคนอื่นเวลาเราจะลงทุนเวลาเราจะเปิดร้านก็กลัวว่าเขาจะหักหลังเรากลัวว่าเขาจะโกงเรากลัวนู่นกลัวนี่สิ่งที่เกิดขึ้นกับความกลัวมันจะเริ่มทำให้เราไม่กล้าลงมือผลลัพธ์มาจากการลงมือถ้าเราลงมือน้อยเราจะได้ผลลัพธ์น้อยแน่นอนการลงมือต้องมีการวางแผนและมีการพลาดอย่างแน่นอนแต่คนสำเร็จพลาดก็ทำต่อแต่คนล้มเหลวพลาดไม่กี่ครั้งมีผลวิจัยออกมาแค่สองครั้งเองนะครับคนส่วนใหญ่พลาดแค่สองครั้งก็เลิกแล้วแล้วดูครับว่าคนที่คิดหลอดไฟคนที่คิดมือถือเขาพลาดเป็นพันๆเป็นหมื่นๆครั้งมันไม่ใช่สองครั้งนะครับอยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าคุณล้มเลิกในตอนนี้อยากให้คุณจงทำต่อเพื่อตัวคุณเองครับกระบวนการสู่ความสำเร็จถามว่าทำยังไงบอกว่างี้ครับเวลาคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณทำมันไปก่อนหมกมุ่นกับมันก่อนทำเต็มที่กับมันก่อนเมื่อคุณทำเต็มที่คุณอาจจะไม่ชอบคุณจะเริ่มเก่งเมื่อคุณเริ่มเก่งคุณจะเริ่มมีคนชมเมื่อมีคนชมแล้วคุณก็จะมั่นใจเมื่อมั่นใจคุณก็จะรักงานแล้วคุณก็จะชอบงานแล้วคุณก็จะทำหมกมุ่นมากขึ้นแล้วคุณก็จะมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นคนก็จะชมคุณมากขึ้นและคุณก็จะมีวงจรที่ดีในที่สุดคุณจะรักงานครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป้าหมายของคุณเพื่อรายได้ของคุณจงกล้าเปลี่ยนแปลงครับถ้าคุณเรียนแล้วคุณบอกว่าฉันทำแล้วฉันเรียนแล้วทำไมได้ผลลัพธ์ไม่ดีนั่นคือคุณยังทำไม่พอครับคุณยังเรียนไม่พอครับเหมือนกีตาร์คุณดีดกีตาร์แล้วคุณยังดีดไม่เก่งคุณยังฝึกไม่พอครับเพราะฉะนั้นคนสำเร็จฉันจะกล้าทำต่อไปฉันจะทำต่อไปเมื่อลงมือทำก็จะเก่งขึ้นแล้วก็จะชอบขึ้นมีคนชมมากขึ้นก็จะเก่งขึ้นแล้วก็มีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเลยยิ่งทำใหญ่เลยยิ่งทำยิ่งทำยิ่งเก่งยิ่งทำยิ่งมีคนรักยิ่งมีเงินเข้ามานั่นแหละวงจรแห่งความสำเร็จคนล้มเหลวเป็นไงครับฉันไม่ทำดีกว่าฉันมันไม่ดีฉันไม่ดียิ่งเลิกทำยิ่งเลิกทำอันนี้เลิกทำอันนี้กล้าความแตกต่างผลลัพธ์จะต่างกันขนาดไหนครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับบทเรียนนี้อยากจะบอกให้เพื่อนๆว่าคุณต้องกล้าทำต่อไปเพื่อพัฒนาตัวคุณเองวิธีก็คือการเรียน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 เยอะๆเรียนเยอะๆเพราะความรู้เท่ากับเงินความรู้เท่ากับผลลัพธ์ที่คุณจะอยากได้เพราะถ้าคุณทำแล้วคุณพลาดเยอะๆเยอะๆเยอะๆมากขึ้นต่อไปคุณ จะท้อคุณจะเสียเงิน แล้วคุณก็ไม่อยากทำหนึ่งในนั้นก่อนอื่นคุณจะต้องเพิ่มความรู้เพื่อตัวคุณเองก่อนครับและจงเรียนกับคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินเป็นนักธุรกิจถ้าคุณเรียนได้อย่างนั้นคุณจะไปได้เร็วคุณจะพลาดน้อยครับสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า แอท ฟูจิฟูจิซากิ ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ